แรกๆมันเมียมันต้าน ฝึกแรกๆมันต้านกันมันเหนื่อย แต่พอฝึกไปฝึกมามันบ่ต้องนั่งมันก็มีสมาธิได้ ไม่ต้องไปนั่งมันก็มีสมาธิได้ แต่ว่าถอดจิตถอดใจนี้ยังไม่กล้าถอดกลัว ให้ถอดจิตถอดใจออกจากตัวเองนี้ไม่กล้ากลัว ความจริงถ้ามาแต่เช้าๆนี่ย่างลงไปตารางเนี่ยน้ำมันจะลด พอมาแต่เช้าๆนี่ย่างลงไปตารางน้ำมันสิลดแล้วเราไปนั่งตรงโขดหินข้างล่างได้ แต่ตอนนี้มันลงไปได้บ่ ก็สิพาพวกเธอลงไปตาราง ย้ายว่ายน้ำให้เบิ่งแหน่เว้ยหม่องนี้เขาบ่ให้ว่ายเขาสิมาจับเอาแล้ว มื้อนั้นมาเอาข้าวสาร มื้อนั้นมาสวนอันนี้ล่ะ เอาข้าวสารมากิโลนึง เอาข้าวสารมาให้นกด้วยความหวังดีค่ะ ก็นั่งเอาข้าวสาร โอ้ย นั่งเอาข้าวสารวางให้นกแก้วเนาะ หว่านให้นกแก้วอยู่ ก็หยิบข้าวสารใส่ปากนกแก้ว นกแก้วประเทศนี้มันไม่กลัวคน หยิบข้าวสารใส่ปาก ใส่ปากให้มัน เจ้าหน้าที่สวนเป่านกหวีดประกาศใส่บักโอโลดังก้องเต็มสวนเลยค่ะ อายคนคือหยังในมื้อนั้น เขาประกาศด่าฉันนะว่าห้ามให้อาหารสัตว์นะมื้อนั้น <laughs> มันเป็นความจำฝังใจ